สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้าตัว Ableton เนาะ ที่ส่งมาซ่อมเนาะนี่นะฮะ เอ่ออาการเปิด ติดแต่ชาร์จไม่เข้านะครับของคุณต้านะครับ เดี๋ยวผมลองให้นะครับ เบื้องต้นนี้ผมลอง test ก่อนนะครับ สีเขียวนะครับผมนะฮะ โอ้สีเขียวหายาก สีเขียวหน้าเงิน โอเคครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับผมเสียบสายชาร์จ นะชาร์จไม่เข้านะครับกระแสชาร์จไม่มานะครับผมนี่นะฮะ นี่ครับโชว์ว่ากำลังชาร์จเนาะนี่นะฮะ โชว์ว่ากำลังชาร์จเนาะนะฮะ สถานะชาร์จโชว์นะฮะแต่กระแสเป็นศูนย์เลยนะครับโอเคนะครับผมเบื้องต้นนะสาเหตุที่ชาร์จไม่เต็มนะครับชาร์จเข้าแต่ไม่เต็มเนาะ ต่อไปลองเปิดเนาะ บลูทูธ Ableton นะครับผมนะฮะ โอเคครับผมนะฮะอาการประมาณนี้เนาะนะครับ หลักๆก็จะมีสองจุดที่ผมต้องดูให้นะครับ โอเคครับผมนะของลูกค้านะครับผมนะฮะตัว Ableton เนาะนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่นะฮะอาการชาร์จไม่เข้าเนาะนะฮะนี่นะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะสถานะชาร์จวิ่งต่อเนื่องนะครับผมนะฮะนี่นะฮะ นะฮะ กระแสชาร์จมาแล้วนะครับ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับผมเสียบที่ช่องหนึ่งนะครับผมนะฮะตัวนี้มีปัญหาที่ระบบไฟนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผม กระแสคงที่นะครับสถานะชาร์จนะครับโอเค นี่ผมชาร์จได้ประมาณแป๊บนึงครับประมาณสักเอ่อประมาณสักยี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับไปกินข้าวแล้วก็มามาดูนะครับก็มีประมาณเอ่อประมาณสี่ขีดนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะ เร่งเสียงได้ได้ละ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเอ่อเปิดทิ้งไว้นะครับดูอาการนะครับสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวให้แอดมินส่งงานให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ